สำหรับบ้านพร้อมที่ดินในซอยเพชรเกษม สามสิบ หลังนี้นะคะ ยังรอท่านเจ้าของคนใหม่อยู่นะคะ ที่ดินนะคะเยอะมากเกือบหนึ่งไร่กันเลยทีเดียวนะคะ เนื้อที่ สามร้อยสามสิบแปด ตารางวานะคะ มาพร้อมกับบ้านหลังใหญ่นะคะ ที่สร้างเองนะคะ สองชั้นครึ่งนะคะ กับพื้นที่ใช้สอยนะคะ ราวๆ สามร้อย ตารางเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดแนวรถไฟฟ้านะคะ ถึงสองสถานีกันเลยนะคะ ออกไปจากปากซอยนะคะ เพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ซ้ายมือนะคะ เป็นรถไฟฟ้าสถานีบางไผ่นะคะ และก็ขวามือนะคะ เป็นสถานีบางหว้าค่ะ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นส่วนต่อขยายออกมาจากสายสีเขียวนะคะ สถานีสะพานตากสินนะคะ ถือได้ว่าทำเลดีมากเลยนะคะ เกาะแนวรถไฟฟ้าแบบนี้ และก็เนื้อที่เยอะแบบนี้นะคะ ปูว่ามันค่อนข้างที่จะหายากนะคะ โซนนี้นะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ออกไปทางถนนเพชรเกษมก็ได้นะคะ ถนนราชพฤกษ์ ถนนกัลปพฤกษ์นะคะ ก็ฝั่งถนนเจริญนครนะคะ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับโซน Icon Siam นะคะ ใกล้ๆกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ปูว่าทำเลดีทีเดียวเลยนะคะ นอกจากจะปรับปรุงเป็นที่อยู่อาศัยเองแล้วนะคะ เนื่องจากมีห้องเยอะนะคะ ถึงสี่ห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้าห้องน้ำนะคะ และยังแบ่งซอยห้องออกไปอีกหลายห้องนะคะ ซึ่งสามารถที่จะปรับปรุงทำเป็นสำนักงานในตัวก็ได้นะคะ หรือว่าทำเป็นโรงงานที่ไม่ได้สร้างมลภาวะให้กับธรรมชาตินะคะ ก็ได้นะคะ อย่างเช่นเย็บผ้าหรือว่าจะเป็นโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์แบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวบ้านเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือในบ้านเนี่ยส่วนหน้าบ้านเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเราทำบ้านร่นเข้ามานะคะ อาจค่อนที่จะไปทางทางฝั่งด้านหลังที่ดินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งหน้าบ้านเนี่ยยังมีพื้นที่ให้จอดรถกันอีกเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อปูเข้ามานะคะ เยี่ยมชมบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้กันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม ห้า หก สอง สี่ นะคะ สำหรับราคาขายนะคะ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ สามสิบเก้า ล้านบาทนะคะ ก็ยินดีรับข้อเสนอรับข้อ ต่อรองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ติดต่อหาปูมาได้นะคะ กับปูบ้านปู Property วันนี้ค่ะ